ธรรมเป็นโลกบาลคือคุ้มครองโลกมีสองอย่างคือหนึ่งหิริความละอายแก่ใจหมายถึงการละอายต่อบาปหรือการประพฤติชั่วสองโอตตัปปะความเกรงกลัวกลัวผลของบาปที่จะเกิดขึ้นจากการประพฤติชั่วนั่นเอง ตัวอย่างข้อสอบ พระพุทธเจ้าทรงสอนธรรมอะไรไว้สำหรับคุ้มครองโลก ตอบทรงสอนธรรมไว้สองข้อคือหนึ่งหิริความละอายต่อบาปสองโอตตัปปะความเกรงกลัวต่อบาป สังคมทุกวันนี้เกิดความวุ่นวายเพราะขาดธรรมอะไรบ้าง ตอบเพราะขาดธรรมเป็นโลกบาลสองอย่างคือหนึ่งหิริความละอายแก่ใจในความประพฤติชั่วสองโอตตัปปะความเกรงกลัวต่อผลขององค์การประพฤติชั่ว ตัวอย่างข้อสอบ ธรรมคุ้มครองโลกมีกี่อย่างอะไรบ้าง ตอบมีสองอย่างคือหนึ่งหิริความละอายต่อบาปสองโอตตัปปะความเกรงกลัวต่อบาป โลกเดือดร้อนวุ่นวายเพราะขาดธรรมอะไร ตอบเพราะขาดธรรมคุ้มครองโลกสองอย่างคือหนึ่งหิริความละอายแก่ใจสองโอตตัปปะความเกรงกลัว เรียนรู้ท่องจำและนำไปใช้นะน้องเณร